สตร์อินเตอร์ด้วยนะคะ รอบนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ท่านใดสนใจเรียนนะคะ ก็เปิดเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สแกน คิว อาร์ Code มาจองคิวเปิดดวงส่วนตัวได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ เปิดเนี่ยค่ะ เอ่อ แต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงของเจ้าชนะลัคนาราศีมังกรนะคะ นี่นะคะจะเป็น เอ่อ กระดานคำนวณโหราศาสตร์อินเตอร์นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือน เอ่อ กันตุลาคมนะคะ จะชี้ให้เห็นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจารย์จะบอกว่าดวงของท่านนะ ดวงของท่านเนี่ยจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของเพื่อน นะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่มิตรสหายนะคะ จากต่างประเทศแดนไกลจะเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะ เพราะว่า เอ่อ อยู่ในเกี่ยวข้องในเรื่องของภพสหชะนะคะ ดาวจันทร์ได้โคจรยกเข้ามาในภพของสหชะเพื่อนฝูงของท่านนะ มันก็จะส่งให้คนไกลมาหา แล้วก็มีโอกาสได้เป็นของขวัญของฝากจาก คนรักนะคะ อาจจะได้เป็นเงินปันผลหรือว่าเงินโบนัส หรือว่าคุณอาจจะได้ลาภจากคนรักนะคะ ได้ลาภไปตรงนี้อาจจะเป็นเพราะลาภจากความเสน่หาความสวยความงามอะไรของคุณก็ได้นะ ทำให้ชายหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าในภพปัตนิเนี่ย ภพปัตนิภพคู่ของคุณน่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์สมหวังนะ ได้แต่งงานได้เจอคู่แท้นะคะ เอ่อ และมีคู่เป็นชาวต่างชาตินะคะ คุณมีแนวโน้มดวงคุณอาจจะได้คู่รวยนะ อาจจะพบรักทางโซเชียลมีเดีย พบรักการแชททางไลน์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นพื้นดวงชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ โดยใช้ศาสตร์ของเอ่อ โหราศาสตร์อินเตอร์นะ อาจารย์ก็คำนวณดาวให้ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่กันดีกว่านะคะ เราจะวางไพ่ อันนี้เป็นไพ่ทาโรตนะคะ ไพ่ทาโรต สวยงามค่ะ ไพ่ทาโรต เนี่ย คุณได้ไพ่ The Star เกิดขึ้นนะ สำหรับมังกร The Star ช่วงนี้นะ คุณมีความฝัน บางคนก็ฝันไกลนะคะ อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ The Star เนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ บางคนก็ เอ่อ การงานของคุณเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง หรือว่าคุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้ นะคะ ไพ่สองเหรียญมันเกิดขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณติดขัดไม่เคยมีโชคมีลาภเลยเอาแหละ เดือนนี้คุณจะเป็นเดือนของคุณและชาวราศีมังกรจะมีโชคมีลาภดวงคุณจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าสถานการณ์การเงินคุณมันช็อตหรือมันไม่คล่องตัวนะคะ หมุนซ้ายใจขวาก็จริงอะแต่มันก็จะไปได้กับธุรกิจของคุณเป็นทิศทางที่ดีนะ เพราะว่าได้ The Star เกิดขึ้น นะคะ ราชินีถือดาบ นะคะ ได้ไพ่ราชินีถือดาบกับราชาถือเงินนะคะ ก็ช่วงนี้นะ ถามว่าคุณเป็นยังไงนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คือคุณเคร่งเครียด แล้วก็ปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยมันมีเข้ามาเยอะในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ แต่ว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังคู่แค้นคู่อาฆาตคู่ศัตรูคู่อริคุณคุณจะเป็นผู้หญิงผิวดำนะคะ ก็ให้ระวังนะ คุณผิวดำจะสร้างปัญหาให้คุณด้วย ราชาถือเหรียญเนาะ มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นในรักเจ้าชะตาแล้วนะคะ เกี่ยวกับความมั่นคงในธุรกิจที่คุณได้ก่อร่างสร้างตัวไหม มันจะมีความมั่นคงเจริญเติบโตขยับขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้บางเคสถ้าเกิดว่าอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นตำแหน่งด้วยก็เรียกว่าได้ไพ่จักรพรรดินะ คือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความมั่นคงในอาชีพการงานด้วยนะ อ่า ตอนนี้นะ เนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ คือคุณมีแนวโน้มนะว่าจะโดนใส่ร้ายทำให้เกิด เสียชื่อเสียงเสื่อมเสียเป็นคดีความหรือว่าคนสนิทเพื่อนคุณเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจจะต้องไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายเนี่ยเห็นไหมนะรูปผีขึ้นแล้ววิญญาณ วิญญาณเป็นผีผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะตามรำคาญหรือเป็นแรงเจ้ากรรมนายเวรตามอาฆาตพยาบาทคุณอยู่ก็ได้ตามจองเวรจองกรรมจองล้างจองผลาญข้ามข้ามชาติก็ได้อะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังไป เขาเรียกว่าไปทำบุญส่งวิญญาณหน่อยนะคะ บางคนก็ดวงวิญญาณแรง บางคนก็ดวงทำแท้ง บางคนก็โดนของโดนคุณไสยโดนเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ก็ไปเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดนึงนะคะ ไพ่พระราหูเกิดขึ้นนะคะ เออคำว่าเออพระราหูเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่า ให้ระมัดระวังนะคะ ลัคนาราศีมังกรนะ คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ โดนใส่ร้ายป้ายสีให้เสื่อมเสียให้เกิดเป็นคดีความฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวส่งยื่นเรื่องทนายขึ้นตำรวจโรงพักอะไรกันอย่างนี้วิ่งลุยอุตลุดเลยก็ได้ หรือว่าระมัดระวังข้าวของเสียหายนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นญาติผู้ใหญ่ล้มเจ็บป่วยก็ได้ หรือเป็นตัวคุณก็ได้เนี่ย พระขันธกุมารนะคะ ชาวราศีมังกรพระขันธกุมารหมายถึงว่าคุณจะต้องให้ก่อนเป็นผู้รับนะคะ การที่เป็นผู้ให้ก่อนเป็นผู้รับเนี่ยมันจะมีแสงสว่างมันเกิดขึ้นในตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็มันการเงินนะคะ มันก็จะได้ความช่วยเหลือช่วยเหลือธุรกิจคุณมีแนวโน้มว่า ธุรกิจคุณจะโตขยับขยายนะคะ บางคนก็อาจจะมีช่วงนี้บางคนที่เป็น partner ธุรกิจก็มีโอกาสเดินทางนะคะ ไปทำงานกับไปติดต่อซัพพลายเออร์ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าโรงงานของคุณอยากจะขยายทำโรงงานใหม่ หรือว่าคุณมีธุรกิจอะไรที่มากมาย ที่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าก็คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เนี่ยไพ่ยิปซีได้บังเกิดขึ้นนะ เนี่ย ราชาถือราชาถือถ้วยเนาะ ราชาถือถ้วยตัวนี้นะมันจะดีในเรื่องของ อ่าในเรื่องของว่าช่วงนี้อาจจะมีคนมาปรึกษาปัญหาหัวใจกับคนหลายคน หรือว่ามีคนมาวุ่นวายกับคุณเกินไปก็ได้ราศีมังกร แต่คุณมีเกณฑ์นะ พบรักเป็น ชาวต่างชาติเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ราศีมังกรนะคะ ราชินีถือเหรียญนะ การเงินเนี่ยจะมีโชคมีลาภหมุนเวียนเปลี่ยนไป เพราะคุณได้ราชินีถือเหรียญกับคู่กับกงล้อแห่งโชคลาภ คุณเปลี่ยนเลยค่ะ อาชีพการงานถ้าคุณคิดว่ามันทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเนี่ย ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภด้วยกงล้อแห่งโชคลาภเกิดขึ้นแล้วนี่ บางคน นะกงล้อเกิด ลาภโชคลาภขึ้นกับไพ่เก้าเหรียญเนี่ย คือมันจะเด่นในเรื่องของบางคนหญิงคนนี้เขานำโชคนำทรัพย์มาให้นะคะ คุณอาจจะได้เจอผู้หญิงที่รวยล่ำซำก็ได้ หรือว่ากงล้อโชคลาภมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป คุณจะร่ำรวยมีมั่งมีสีสุข ธุรกิจคุณจะทำมาค้าขึ้นอย่างประเภทที่ธุรกิจแบบ เออเป็นนายหน้าขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมันรอคอยเงินปันผลก็ได้ บางคน ถ้าจะเริ่มต้นไปสมัครงานที่ใหม่ก็กล้าตัดสินใจไปเถอะค่ะ เปลี่ยนแล้วดีนะ เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วรวยเงินเดือนมีแนวโน้มว่าจะได้มากกว่าที่เดิมด้วยซ้ำนะคะ ราชินีคนนี้มีเงินแล้วนี่เก้าเหรียญเห็นปะอืมจะได้โชคมีลาภบางคนไปเล่นสลากส่งชิงโชครถ หรือว่าไปส่งชิงโชคพวกไอ้รอลุ้นพวกทองคำ รอลุ้นแจกมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งรถเบนซ์อะไรเงี้ยมีแนวโน้มจะได้รางวัลใหญ่นะคะ อ่ามังกรนะคะ เนี่ยคุณได้เอ็ดโพแดงแล้วนี่ ความรักคุณจะดีนะ คุณจะได้พบรักแท้แล้วอ่ะเนี่ย ได้คู่เป็นชาวต่างชาติ งานก็ดี งานได้งานได้การเริ่มต้นใหม่ที่ดี การลงทุนก็เริ่มดีขึ้นแล้วอ่ะ เนี่ยเก้าโพแดง เดี๋ยวการเงินจะเข้าปังๆแล้วนะคะ การเงินการทองจะเข้าปังๆ และการเงินสะพัดและห้าโพแดง เนี่ยการวิ่งเต้นการประสานงานการขอกู้ธนาคารยื่นไว้ผ่านนะ เจ็ดดอกจิก แต่ช่วงนี้ติดจะเป็นคนที่เครียดวิตกกังวลอะไร สูง แต่เลขเจ็ดดอกจิกอาจารย์จะบอกให้ระวังพลังงานด้านลบเข้าไว้นะ พูดผีปีศาจวิญญาณแรงอาฆาตแรงเจ้ากรรมนายเวร แรงคู่อรินะคะ คู่อริเก่าจะตามมาทำร้ายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ มันมีคนที่จะกลั่นแกล้งคุณในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่พระพิฆเนศชุดใหม่นะคะ เป็นพลังเลขศาสตร์ ที่อาจารย์ทำขึ้นมา อันนี้มันตรงกันเลยเห็นไหม คุณได้ไพ่พลังเลขศาสตร์เจ็ดเนี่ยมันมี คือจะบอกว่าคุณมี เพราะว่าไพ่เลขศาสตร์เจ็ดมันเหมือนว่ามันเป็นเวรกรรมเก่าจากอดีตแต่ชาติปางก่อนของคุณก็ได้เนี่ยมันจะตามมาหรือว่าไอ้โรคภัยที่คุณเป็นอยู่อ่ะมันเกิดจากโรคกรรมเก่าวิบากกรรมเก่าคุณก็ต้องชดใช้เขาไปแต่ว่าเลขตัวนี้มันส่งผลในเรื่องด้านลบพลังงานจิตวิญญาณพลังงานความอาถรรพ์ความเครียนความเฮี้ยนของพวกผีบางทีคุณอาจจะทำแท้งก็ได้เพราะว่าพระพิฆเนศปางเด็กเกิดขึ้นไงเอาไปทำแท้งเด็กลูกคุณเด็กอะวิญญาณก็อาฆาตมาตามคุณให้ทำมาหากินไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือคุณ เนี่ยมันหรือว่าคุณไม่ได้ทำแท้ง ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับไปเสนอแนะไปชี้ทางให้เขาทำแท้งหลุดแท้งเพราะเลขเจ็ดดาว ตัวนี้มันหมายถึงว่ามันเป็นพลังงานที่ด้านลบพลังงานที่ทุกโศกโรคภัยนะบางคนก็ อาจจะทุกข์ทรมานเพราะว่ารอคอยความรักนะคะรอแล้วรอเล่าหวังว่าคนรักเก่าจะกลับมานะคะ ถ้ายังถามว่า ความรักของคุณมันจะเป็นลักษณะอย่างไรเลขเจ็ด อย่างเงี้ยอาจารย์จะเฉลยเลยต่อว่า คู่รักของคุณจะเป็นคู่เวรคู่กรรมนะ เพราะเลขเจ็ดนะพลังงานเลขเจ็ดมันเป็นความรักสุขๆดิบๆความรักแบบทุกข์ไปช้ำไปเลิกก็เลิกไม่ได้อาจจะมีการตบตีกันเกิดขึ้นในคู่ของคุณแต่มันเลิกกันไม่ได้งานรักไปทุกข์ไปมันก็ต้องอยู่กันไปละค่ะคู่เวรคู่กรรมนะอันนี้คือผลทำนายนะ พลังเลขศาสตร์หกสิบสองนะ แต่บางคนกรณีบางคงบางเคสเขาก็อาจจะหมายถึงว่าเขาได้สิ้นสุดวิบากกรรมจากคนรักเก่าเขาตัดใจได้แล้วก็ได้หรือว่ามันมีเกณฑ์เริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักใหม่เกิดขึ้นก็ได้คุณอาจจะมีเสน่ห์เนื้อหอมและมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบคุณก็ได้นะ พลังเลขศาสตร์หกสิบสามเลขนี้มันจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองการค้าขายการธุรกิจดีแล้วก็มีเงินมีโชคมีลาภด้วยพลังตัวเนี้ยเป็นมหาเสน่ห์เมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนถ้าการค้าการขายคุณเนี่ยบางเคสที่ว่าการขายก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเงียบๆลูกค้าซบเซาแต่ตอนเนี้ยร้านนวดร้านสปาความงามเนี่ยลูกค้าจะแน่นแล้วนะอดทนนิดนึงตุลาคมดวงเปิดแล้วนะพลังเลขศาสตร์สี่สิบเอ็ดบางคนเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกมือกีตาร์นักดนตรีนักร้องพระพิฆเนศทรงตีกลองบรรเลงเห็นไหมคะก็หมายถึงว่าการประสบความชัยชนะและนี่สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไว้บางคนเป็นนักเรียนก็ได้จบเรียนสถาบัน พลังเลขศาสตร์ห้าสิบสี่เป็นเลขแห่งโภคทรัพย์เงินทองโชคลาภไม่ขาดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะสิ่งเรื่องเรื่องเลวร้ายจะผ่านไปนะให้หาเวลาไปทำบุญไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะก็มาเปิดดวง นะคะสแกน คิว อาร์ Code เปิดดวง กับหมอนีน่าแม่นๆนะคะเพื่อจะได้รู้ชะตาส่วนบุคคลกันดีกว่าเนาะ เราจะได้ทราบไงว่าดวงของท่านเป็นยังไงเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ วันนี้ก็จะรีวิวครีมผลิตภัณฑ์แบรนด์ความงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ความงามสวยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมเซตรักษาฝ้านะคะ ครีมมิราเคิลนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์กลูต้าแล้วก็สเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าใสนะคะ คุณลูกค้านะคะ โทรมาสั่งซื้อวันนี้นะคะ ในหนึ่งเซตเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอนะ จะมีโปรโมชั่นแคมเปญนะคะ แถมสบู่กลูต้าให้อีกสองก้อนนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ คู่นี้นะคะ แล้วก็ บริการ เก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์เอ่อทาง ช่องทางเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เนี่ยค่ะ โทรมาเบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า นะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ที่เราเปิดตัวเป็นเซ็ตฝ้ากระจายนี้นะคะ ก็ ขอฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
สำหรับนะคะท่านที่สนใจนะคะสำหรับ เอ่อจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหน้าเว็บไซต์นะคะ สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยได้เลยนะคะ เรามีผลิต product เก็บเงินปลายทาง แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะ สินค้าเราจะนำเข้าจากต่างประเทศประมาณ สองร้อย ยี่ห้อแบรนด์เนมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยลงหน้าเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็หรือว่าคุณสามารถโทรมาสั่งซื้อที่เจ้าหน้าที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า นะคะ หรือว่าสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน อ่า ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์รายการพระพิฆเนศพยากรณ์ผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์สวยๆ บายหมอนีน่าแม่นๆ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ